อีกเรื่องที่เราอยากจะเป็นกระบอกเสียงเพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับชาวบ้านก็คือสถานการณ์น้ำท่วมนะครับหลายจังหวัดยังคงอ่วมมีน้ำที่ท่วมสูงโดยเฉพาะที่นครสวรรค์ครับนอกจากจะเจอกับน้ำนอกจากจะเจอกับสัตว์เลื้อยคลานงูเงี้ยวเขี้ยวขอแล้วนะครับยังเจอกับจระเข้ด้วยครับ ประมงจังหวัดนครสวรรค์พาชุดจับจระเข้ไกรทองนะครับไปที่ชุมชนบางปรองตำบลนครสวรรค์ออกหลังชาวบ้านพบจระเข้ลอยคออยู่ในน้ำ เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงเศษนะครับถึงสามารถจับจระเข้ตัวนี้ได้สำเร็จ จากการวัดเนี่ยพบว่ามันยาวเกือบ2 เมตรเลยทีเดียวนะครับก็เลยนำไปไว้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเกิดใครพบเห็นจระเข้ในแหล่งน้ำธรรมชาติอย่าจับเองนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ควรแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาจัดการ ส่วนที่โคราชยังคงมีมวลน้ำจากลำน้ำลำตะคองไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมชุมชนหลายจุดในพื้นที่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอเมืองนครราชสีมา ตอนนี้ฟาร์มเลี้ยงจระเข้ขนาดใหญ่รวม4บ่อเลี้ยงจระเข้มากกว่า 1,000 ตัวนะครับกำลังได้รับผลกระทบแล้วเจ้าของฟาร์มก็เลยเตรียมแผนอพยพจระเข้ไปไว้ในที่สูงเพื่อความปลอดภัยป้องกันไม่ให้จระเข้หลุดลงสู่ลำน้ำธรรมชาติก็เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านด้วยนะครับ